สวัสดีครับผมพี่น้องป้องไป
หรือเบกัง
ผักน้ำครับวันนี้ผมจะพามาผักน้ำ ผักน้ำแล้ว ดอกแคครับกำลังงามหอมละมุน
โอ้ดอกแคพี่น้อง
จมูกไปเบิดงามครับทุ่งนาเกาหลีมามานี่เพราะว่าผมจะพาไปเบิ่งผักน้ำมาครับผักน้ำเกาหลีเป็นยังไงครับว่ามันแพงแท้
โอ้ แพงเนาะอยู่หมาดเนาะ
ครับหลายครับนี่หลายโอ้ยวันนี้เพื่อนให้ครับ
โอ้ กำลังงามเลยอยู่หลังพี่ติ๊ก
พ่อแบกังบ่
งามครับแท้ครับแต่ว่านี่นี่ครับอ่อนๆเลยครับนี่จังที่นี่ครับนี่
พี่ติ๊กครับนี่
นี่ครับ
โอ้กำลังงามเลย
อ่อนๆแต่ว่าแต่ว่ามันอยากแก่แดแล้วครับ
นี่นี่นี่ที่ต้นหนาดนี่ข้างล่างนี่ใหญ่ๆได้เลยนี่
นี่อะไร ใช่ปะ
เออ อันนี้ก็ได้นี่
อันนี้ก็ได้ยนต์
หึ เออ นี่แหละ
ครับแต่ว่าเอาอ่อนอ่อนๆก็ได้
แมน
มันอ่อนอยู่นั่น
โอ้ ตายแล้วพี่พี่
นี่นี่
พูด
มันแก่เพิ่นบ่นั่น
แก่แล้วน่ะ
แก่แล้ว
ได้อยู่อันนี้ไปต้มมันกับน้ำอ่อน
นี่เห็นอยู่นี่เห็นอยู่ครับ
ติ๊กเนี่ยเก็บไว้นี่เนี่ย
ผักน้ำครับผักน้ำพี่น้องเอ้ยสะอ่อน เอาไป ปลูกอยู่บ้านเขาคือสิเป็นแต่แซ่บนะครับนอกกินกับป่น
รสชาติเป็นยังไงบ้างพี่น้องฟังหน่อยครับ
รสชาติเป็นหวานหวานฝาดฝาดครับแต่ว่า
มันก็บ่ฝาดปานนั้นดอกวะ
บ่ฝาดปานใดแต่ว่าหวาน
โอ้ มันกำลังงามๆอยู่
กำลังงามครับนี่อันแก่เขาก็เด็ดออก นี่ครับพี่น้อง
อืม
ผักน้ำ แต่ว่า กินดิบนี่ฝาดคันเอาไปต้มมาแล้ว
นายยูทูบเบอร์
หวานสุดเลยครับ ว่าเป็นต้มใส่น้ำตาลใส่ แซ่บผมว่า
<laughs> แม่นว่ะ
ผมมาเอาอยู่นี่เรื่อยตัวครับ อัน เอาไปต้มกินกับป่นกับหน่อไม้ลวกครับผม นี่นะครับ ซ้ำนี่เขาเจ้าขายนี่ห้าหกพันวอนพอได้ครับนี่
อืม
น้ำหมาดน้ำนั่น
เป็น เป็นเงินไทยจักบาทครับเว้าให้พี่น้องฟัง
กับเงินไทยก็ประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนี่นะครับ
อืม
คันเหรียญเงินดีได้ก็แพงละ
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเนาะ
ร้อยห้าสิบสี่สิบพุ่นละครับ อัน ห่อใหญ่ได้ก็ เป็นหมื่นวอนพุ่นครับสองร้อยเกือบสามร้อยพุ่น
อืม
สองร้อยแปดสิบเก้าสิบพุ่นนะครับ
โอ้ แพงเนาะ ผักก็ได้เนาะ
แพงแพงครับผักอันนี้โอ้ยอย่าอยากให้พี่น้องไปกินเบิ่ง พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจะได้ค่อยส่งไปกินได้เลยเฮ้อ
<laughs> กินให้พี่น้องเบิ่งก็พอล่ะ
กินดิบนี่น้ำมันสิปากนะพี่น้องเอ้ย
เอออย่าไปกินดิบเถาะต้ม <laughs> มันสิปากเบี้ยวบ่คืนเดะ
กินดิบ ต้มครับ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วครับตอนนี้
<laughs>
เพราะว่าหนามปักเยอะเหลือเกิน
แต่ว่าแต่ว่าหนามพี่น้องต้นเป็นหนามอีหลีนะครับนี่ต้นมันเป็น
บกลุ่ม
เขาเจ้าห้องผักหนามครับ
โอ้มันคือจั่งใบชะอม ต้นชะอมเนาะ
แม่นคือจังต้นชะอมผักขาบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องอีสานบ้านเฮาน่ะโลดนี่
อื มนี่ ๆ ตอนมันออกมันสิเป็น
ครับ
ตุมุติมิออกมาจั่งซี้ครับ
แต่มันออกมานี่คือน้ำยอดครับนี่บ่มีใบเด้อครับต้นนี้นี่
อืมบ่มีใบ
เป็นยอดขึ้นมาแล้วค่อยเป็นใบอีกอย่างนึง ครับ
อืม
ผู้บ่เคยเห็นเขาเจ้าก็สิบ่เคยเห็นเนาะ อ่าแต่ว่าอยากแก้ครับให้ผมพาไปเบิ่งทางพุ่นพี่น้องมา
ไป
ทางพุ่นอ่อนขายครับอันนี้อยากแก้ได้แล้ว นี่ครับโอ้ยคันได้จังซี่นี่งามเลยครับกำลังงามเลยครับนี่
โอ้ นี่เนาะ
ครับครับอ่อนๆเลยครับ
กำลังพอดีกินส่ำนี้เนาะ
พอดีกิน ลวกคำหนึ่งมุมกับมุมกับตัวนี้โอ้ย แต่มันอยาก อันซุมนั้นมันแก่แล้วครับเป็นใบแล้วเนี่ยมันแก่แล้ว
อืมเออมีใบ เป็นใบเป็นก้านเป็นง่าออกแล้ว
เอาแต่ยอดมันครับกินแต่ยอดมัน
อืม ต้นอันนี้กินยอดมันเนาะ
ครับกินยอดมันเนี่ยมันน้อยๆนี่ ครับนี่ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บนะครับเด้อพี่น้องอันนี้
อืม ยอดพอดีคำเลย ยอดตุมุติมิจั่งซี้เนาะ
แม่นครับพอดีครับ กรอบค่อยดี
มันก็สิคือจั่งผักขาบ้านเราหั้นล่ะเนาะ ใบชะอมบ้านเรานั่นล่ะ
แม่นครับ คือผักขาบ้านเฮาล่ะ
กินยอดมันล่ะพี่น้องเอ้ย
กินแกงใส่หน่อไม้นี่แซ่บคักกินกับป่นลวกกินกับเป็นผักนี่แหละครับ
อืมอืมกินกินยอดมัน
นั้นเป็นยาตัวเขาเจ้าว่าผักอันนี้ครับนี่เป็นยาเป็นหยังว่าซั่นกองสิแพงครับเขาเจ้ามีขายตลอด
อืม นี่เด้
แพงเท่าใดครับนี่มาเอานี่ก็ได้
สวนผมนี่ล่ะ
ครับ
ว่าดอก เอาโลดแบ่งกันพี่น้องกันกิน <chuckles>
หลายครับหลายเก็บบ่ไหวพู้นล่ะ
บ่ได้เอาถุงมาใส่ว่ะ พี่เสรี
ถุงก็
ใส่ถุงส่งหั้นไป <laughs>
เก็บให้โตละของเขามัน
โอ้ย ผู้ใดไปหักของเพิ่นนั่น หักลงมาเด้อหั้นน่ะ
เจ้าสิเว้าหยังเนาะ
ตาย นี่ ๆ ๆ หักลงมาดูนี่
อยู่ไส
เห็นบ่
โอ้แต่ว่า
เออ
ส่ำนี้ก็ติดเนาะ
อืม เอา เอาไปปลูก
ไปปลูกได้เนาะบ้านเราเป็นก็สิก็สิคือผักขาแหล้วครับพี่น้องผมว่า
<chuckles> เอาไปปลูกอยู่ห้อง
เอาไปเสียบปลูกขึ้นอีหลีเดะนี่เสียบปลูกโอ้ยอดอ่อนๆครับนี่ยอดนี่งามแต่ว่ามันอยากมันอยากเริ่มบ่ค่อยอยากแตกแล้วอยากแก่แล้วเนาะช่วงมันขึ้น
มันสิเลยยามมันล่ะคือจั่งเราปลูกผักนี่ล่ะเนาะ
ครับ อ่อนๆครับนี่ลวกงามครับแซ่บ
อั่น คือจั่งยามเราปลูกผักมัน เขาเอิ้นว่ามันเป็นหยังเกาะ มันหล้าว่ะ
ซ่องอัน Mekong Star มีแต่พูดหาอยู่หากินเก่งๆครับอันออกกะมาเด้อครับมื้อนี้น่ะก็มาหากินไปกินข้าวกินน้ำอยู่ห้องซี้แหละครับพอบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะพอประหยัดค่าใช้จ่ายเราเก็บเงินเก็บทองเนาะมานอกมานา
เว้าคือเนาะครับเนาะ
โอ้กินกับ
ออกกะมาก็
<laughs> จ่งเงินไว้ซื้อเหล้า
เก็บไปอยู่นี่บ่แม่นหยังเดะครับนี่ซื้อปลาแดกกินอย่างเดียวกับนี่ล่ะผักนี่ล่ะ
<laughs>
ประหยัดครับประหยัด
ค่าเหล้าเหรอ
เดี๋ยว
ค่าเหล้าเด้บัดนี้
เดี๋ยวอันนั้นไว้กรณี <laughs>
<laughs> นี่นะครับนี่
โอ้ นี่อีกต้นหนึ่งอันนี้ผักชนิดหนึ่งนี่
นี่นี่ ต้น ใบมอนครับนี่
ใบมอนบ้าน
ต้มใส่ไก่แซ่บคักบ้านเราก็มีครับนี่
อืม อืมๆๆ
ใบมอนครับใบมอนต้มใส่ไก่
เบิ่งใกล้ ๆ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่ใบมอน
นี่นี่ครับนี่ ใบมอนหมากมันสุก
อันนี้มันบ่ค่อยงามปานใดอันนี้แต่คันใบงามงามมันสิยอดงามงามเป็นตาแซ่บกว่านี้อันอันนี้มัน
ครับ ให้มันสุกจักหน่อยเนาะพี่น้องสุกแล้วมันสิแดงๆกินได้พร้อมหมากมันนี่ครับแต่ว่าต้ม
อืม หน่วยมันกำลังเกิด
ต้มใส่ไก่นี่แซ่บ
บ้านเราเขากำลังฮิตปลูกกันเฮ็ดเดะหั้นเฮ็ดเป็นสวนนั่น
อืมแม่นๆต้มต้มใส่
นั่นน่ะ แต่มันคนละพันธุ์
ต้มเป็ดต้มไก่แซ่บ
เห็นบ่พี่น้อง มันกำลังขึ้นหน่วยมัน
นัวคักนั่นแหละครับ
คันนั้น
ปานต้นผงชูรสพุ่นน่ะนี่นัว
คันหน่วยมันออก ออกเต็มนี่ โอ้ เป็นตาเบิ่งคือหยังนี่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ หมากมอนนะครับ มอนเบอร์รี่ มัลเบอร์รี่ บ้านเราเขาเจ้ากำลังพากันนิยมปลูกกันอยู่ กินลูกดิบไปกินกับพริกเกลือก็ได้
โอ๊ย เก็บมือเปล่าบ่ได้เด้อพี่น้องต้นเดี๋ยวนี้ เก็บมือเปล่าบ่ได้ครับคือเขาไปเก็บผักขาแล้วโลดใส่ถุงมือ
มีหนามเนาะครับเนาะ
น้ำครับน้ำไหล
อืมหนามมันหลายเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเห็นบ่
โอ้ต้นมันน้ำครับครับนี่แต่น้ำครับนี่
อืม หนามคือยังต้นงิ้วหนามนี่เนาะ
อืมถ้ามันคนเกาหลีก็จะขึ้นต้นผักน้ำนี่แหละครับมันตกนรกไปครับบ่ได้เฮ็ดซัวก็ได้
<laughs>
คันคนประเทศไทยเฮาก็ขึ้นต้นงิ้วน้ำเนาะครับเนาะเท่านั้นตัวผมว่า
อยู่บ้านเราหนามมันทู่ไปแล้วเขาลวดหลายแล้ว
แต่ว่า อืมบ้านเฮาต้นงิ้วคือสิพูดบ่หนามบ่คมแล้ว คนขึ้นหลายคนบ้านเฮาพี่น้องเนาะเอาตลกผสมผสานได้จักหน่อยนะครับเนาะ
เออ เอาครับ แม่นล่ะ
โอ้ธรรมชาติครับ
เกาหลีก็สิแม่นรูดผักหนาม
ผักน้ำเกาหลีนี่ขึ้นต้นผักน้ำนี่แหละ
<laughs>
บ่บ่ได้ขึ้นดอกซุกกันใส่ต้นผักน้ำดอกเดี๋ยวเบิ่ง
<laughs>
<laughs> ซุกใส่รถบ่มีเสื้อผ้าเด้พี่น้องซุกใส่โอ้ยถือนี่เก็บเถอะเด้นี่พี่น้อง
<chuckles>
ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีมาลิ้นสู้สาวกันซุกใส่ต้นผักน้ำเป็นป่าสิล่ะ
เออ เออ <chuckles>
ครับ
มันเป็นป่าเด้อพี่น้องต้นอันนี้น่ะเออพู้นน่ะ
เป็นป่าเด้อครับพี่น้องนี่เป็น ป่าซุกใส่เขาเทื่อเดียวนี่ห่วย
เออ มัน
ปั่นเจ้าปีนต้นงิ้วมาโลด
ส่ำกันกับอั่นต้นชะอมบ้านเราเนาะ มันเป็นป่าเรียงกันเป็นตอขึ้นซี้เนาะ
ยอดแต่ว่ามันมันบ่ค่อยอยากขึ้นแล้วครับพี่น้องมันอยากมันอยากเริ่มแก่แล้ว
อืมมัน มันเลยหน้า หน้ามันแล้ว มันมันหล้าแล้วบ่เขาเอิ้น
ครับ ถ้าแม่นหล้าแล้วถ้าแม่นผักบ้านเฮาก็เป็นใบแก่แล้วบ่แตกยอดแล้ว
ผักก็แก่แล้ว อืม อืม
ถ้าแม่นผักบ้านเฮาก็ได้เลยเลยฤดูแตกยอดแล้วครับ
อืม อืม เลยฤดูมันแล้ว เลยฤดูมันแล้วนะครับ
เป็นฤดูที่เป็นฤดูใบแล้วบัดนี้
มัน มัน จะเป็นฤดูที่มันใบมันเยอะแล้ว
หลาย
ใบมันแก่แล้ว
ครับอันน้อยๆนี่แซ่บแท้เด้ครับนี่ นี่ครับนี่น้อยๆสิบ่ว่าหยังเนาะเอาเปาะแปะก็แซ่บคันเฒ่าว่าแล้วบ่แซ่บบ่คือคนเฒ่าบ่เขาเจ้าว่านี่แก่แล้วก็บ่แซ่บครับนี่
อืม
คันน้อยๆสิแซ่บ โอ้ยคำเดียวม่วมกลับเลยครับนี่ บ่ว่าอิหยังเนาะครับเนาะอ่อนๆนี่แซ่บโลด
เออ นั่นล่ะ แนวมัก ผักหนามเบิ่งใกล้ๆนี่ล่ะ ผักหนามพี่น้อง ผักหนามเกาหลี
ผักน้ำเกาหลีครับผม
เออ ต้องยอดจั่งซี้ นี่ ยอดกำลังกินเลยครับ ยอดอย่างนี้ล่ะ อันคลิป คลิปแรกผมมาถ่ายให้เบิ่งแล้วล่ะ อันนี้เป็นคลิปที่สองครับ ให้พี่เสเลาเป็นพระเอกครับคลิปนี้ มันเริ่ม มันก็เริ่ม อั่น ก็สิแม่น ป่านี่ก็สิแม่นคลิปสุดท้ายแล้วล่ะของปีนี้น่ะ
ครับพอมันเริ่มครับบ้านเฮาก็เริ่มห้วยแล้วครับมันบ่ขึ้นแล้ว
มันแก่แล้ว มันห่วยแล้วเออ มันห่วยแล้วครับ
มันมันเป็นใบแก่แล้วมันบ่โป่งแล้ว
เออมันเป็นใบแก่แล้ว คลิปแรกมามันยังเป็นยอดตะมุตะมิน้อยน้อยอยู่ แต่หากบ่ได้มาอาทิตย์ที่สองกันมันก็เลย
ครับกำลังจูมงามคลิปแรกนะครับเนาะ
เออ มาอาทิตย์
แต่คันผู้น้องกันผู้ติดตามรับชมก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะคลิปแรกนะครับเนาะ
อาทิตย์นี้มันก็ อั่น
แต่ว่าก็
มันแก่แล้ว แต่อาทิตย์
ขอบคุณหลายๆครับติดตาม Mekong Star ก็มีการ ถ่ายทำ ไปหาอยู่หากิน
คลิป คลิปต่อไปพาพี่น้องไปเบิ่งดอกแคเด้อซั้นเด้อ
ครับจะไปพายเบิ่งดอกแคครับมื้อนี้เก็บผักน้ำแล้วก็
ครับคลิป คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ
ครับผมครับสวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ติดตามครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
เอาผักหนามมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแหน่ นี่ล่ะครับ ผักหนามครับให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่
ผักน้ำครับผม สิพาไปเบิ่งดอกแคครับมื้อนี้
ครับ โอเคครับ
ไปต้มถุงมาใส่